ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สำหรับผู้ที่รักในเสียงพิณ นะครับเสียงแคนนะครับดนตรีอีสานพื้นบ้านของเฮานะครับ ครับมื้อนี้ก็นะครับมาเว้าเรื่องนะครับ เทคนิคของการนะครับดีดพิณนะครับพิณ3สายนะครับพิณ3สาย นะครับที่หลายๆคลิปนะครับก็ได้ลงไปแล้วนะครับเป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับในการดีดพิณนะครับสำหรับผู้ที่ ยังบ่ทันได้เป็นนะครับสำหรับผู้ ที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดีดพิณนะครับเทคนิคการดีดพิณนะครับง่ายๆ นะครับง่ายๆง่ายๆสไตล์ครูหน่องนะครับสไตล์ครูหน่องนะครับ ก็ ครับเริ่มต้นนะครับในการดีดพิณนี่นะครับเริ่มต้นนะครับที่เคยเว้าไปแล้วก็ขอทบทวนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ นะครับตั้งสายพิณ นะครับตอนนี้คือตั้งเสียงเป็น A minor นะครับ คีย์ A minor นะครับจะเป็นเสียงลาลา ลามีมีลามี มีลามีนะครับมี ลามีมีลามีนะครับ สำหรับผู้ที่สิฝึกนะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการดีดพิณนี่นะครับตั้งเสียงให้มันได้คือกันกับผมนี่แหละครับ เอาง่ายๆนะครับเฮาอย่าไปคิดยากครับ อย่าไปคิดว่ามันสิเฮ็ดบ่เป็นนะครับแต่เฮ็ด มันก็ต้องเป็นนะครับถ้าเกิดว่าเฮา บ่ฝึกบ่เฮ็ด มันก็บ่เป็นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านะครับทุกคนนี่นะครับสามารถที่สิเล่นได้นะครับ เล่นพิณได้นะครับ ทักษะการที่เฮาจะต้องใช้ก็คือการฟังนะครับ ฟัง นะครับแล้วก็เบิ่ง นะครับเบิ่งนิ้วมือนี่นะครับวิธีการดีด นะครับ เป็นการทบทวนนะครับเนาะนะผู้ใดที่สนใจนะครับผู้ใดที่อยากสิเป็นนะครับเอาง่ายๆนะครับบ่ต้องเอาหลายนะครับมื้อนี้เอา ลายลำเพลินเนาะ ลายลำเพลินนะครับ ลำเพลิน มันสิคือกันนะครับ สิคือกันกับลำเพลินโบราณนั่นแหละแต่ว่าลำเพลินโบราณนี่ ลำเพลินโบราณ นี่ครับลำเพลินโบราณนี่สายที่3ก็สิเป็นลาสายที่2ก็เสียงลาคือกันลาลามีลาลามีนี่ครับลำเพลินโบราณครับ เวลาดีด ก็ ดีดขึ้นดีดลงซื่อๆครับนะดีดขึ้นดีดลงแต่ว่าเวลาดีดนี่ครับ การจับปิกนะครับจับปิก เอาแบบ ง่ายๆครับจับแล้วแต่ว่าผู้ใดสิถนัดจังใดครับเอาง่ายๆนี่ครับ แล้วเฮาอย่ากดให้มันแน่น ถ้ากดปิกแน่นไปนี่นะครับ เวลาดีดมันสิเป็นคองๆสาย เฮาจับแค่เอาแค่พออยู่นะบ่ให้มันหลุดมือหรือบ่ให้มันหมุนไป นะครับ เฮ็ดมืออ่อนๆครับ หรือบางคนสิถนัดแบบยกข้อมือ จั่งซี้เลยก็ได้ บางคนก็สิถนัดแบบนี้ นะครับ เป็นแบบดีดพื้นฐานง่ายๆเลยครับบ่อย่าเพิ่งนับนะครับบ่ต้องนับ นี่ครับ ให้มันถูก3สายนี่ ความรู้สึกของเรานี่คือฟังเอาหูนี่ฟังว่ามันถูก ทั้ง3สายนี่พร้อมๆกันหรือน้ำหนักลง มันส่ำๆกัน อันนี้คือเทคนิคนะครับ เวลานับเอาผมให้ว่านับแต่2เฟสนี้นะครับ2เฟสนี้ซะก่อนนะครับ มันจะมีพิณบางตัวนะครับที่มัน บ่มีตัวฝ้าฉาบบ่ฝ้าตรงหรือฝ้าฉาบผมก็ บ่รู้นะครับ ก็นับลงมาถ้าผู้ใดมีเสียงมันก็สิเป็นตัวเสียง สาย2สิเป็นโดนะครับโด กับเรช่องโดกับเรนะครับ เวลาดีด นี่ครับเทคนิคเราต้องฟังให้ออกว่าสายที่เราดีดมันเพี้ยน เราตั้งถูกบ่ถูกครับ นี่ครับ นี่มีดีดขึ้นแล้วก็ลงครับ อันนี้ดีดลงก่อน โดโดมีเลโดเรมีนี่ครับ โดโดมีเรมีโดเรมีแต่ว่านับ2เสียงนะครับมีเสียงควบก็คือตัวโด กับเสียงซอนครับนี่โดกับเสียงซอน อันนี้ก็คือเสียงเลกับเสียงล่าควบกันครับ ส่วนสายที่3นี่นะครับเป็น ปล่อยไว้เราบ่ต้องนับเลยครับ โดโดมีเรมีโดเรมี โดโดมีเรมีโดเรมี โดเรมีลามีซอนเรมีโดเรมีนี่ครับแต่ว่าตอนโดเรมีลามีซอนเรลามีลา ลา ลานี่ลาลากดตัวเดียวครับ โดโดมีเรโดโดมีเรมีโดเรมี โดโดมีเรมีโดเรมีลามีซอนเร โดเรมีครับ โดโดมีเร มีโดเรมีลามีซอนเรมีโดเรมีนะครับตอนลามีลามีซอนเร ลา ลามี ผิดครับขอโทษครับลาลามีมีคือสายเปล่า ลามีซอน เลเลนี่กด2ครับเลมีโดเร มีตอนมีกับควบทั้ง3สายเลยครับ ฟังอีกรอบนึงครับ โดโดมีเลมีโดเรมีนะครับโดโดมีเลมีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมีนะครับ ง่ายๆครับนี่คือลำเพลินโบราณครับ โดโดมีเลมีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี ลามีแต่ว่าคำว่าลามีนี่คือเฮาดีด2เทียครับดีดลงจึงชึง ลา
ไปเปิดมาให้ดู ว่าอะไร ตั้งแต่ว่า แต่
อ้าวบัดจิลงครับโดลาโดโดลาโดโดมีโดนะครับหรือโดลาโดนะครับโดลาโดโดมีเลมีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี โดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี โดเรมีโดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี โดเรมีลามีซอนเลมีโดเรมี โดเรมีลามีซอนเลมีเลโดโดโดเลโดเรมีลามีซอนเลโดลาโด โดลาโด โดลาโดลากับมีใส่ตัวเดียวกันครับ นี่ปล่อยสายเปล่าครับ
เย้ ภาษารักเย่มาแล้วก็
อ้าวต่อไปครับต่อไปเพิ่ม ครับแม่นยังหลายตัวโน้ตนะครับ
ว้าว
ที่เป็นลาฟาลาฟาลาฟา
ตัว
ลาฟาลาฟาลาฟามีเล ลาลาฟาลาฟาลาฟามีเล ลาฟาลาฟาลาฟามีเล
ไปเลย
นี่ครับ โดเรมีลามีซ ซันเลมีเลลาโดโด โดเรมีลามีซันเลมีเลลาโดโดเรโดเรมีลามีซันเลเลลาโด เรโดเรมีลามีซันเลเลลาโด
เย่
มีเลโดลาโดโดลามีโดลาโด มีเลโดลาโดโดมีเลโดลาโด เรโดเรมีลามีซันเลมีโดเรมี โดเรมีลามีซันเลมีโดเรมี ฟาลาฟาฟามีลาฟามีเล
เดี๋ยว เอา เดี๋ยว
ลาลาลา นี่ครับ ลาลาลาโดโดมิเรมิโดเรมี เรมิโดเรมีลามีซันเลโดลาโด เรโดเรมีลามีซันเลมิโดเรมี โดเรมีลามีซันเลมิโดเรมีโดเรโดเรมีลามี
เอาลูกกินแล้ว
นี่ครับเอาจั่งซี้ล่ะครับง่ายๆ ง่ายๆครับสไตล์ครูหน่องนะครับง่ายๆง่ายๆสบายๆสไตล์ครูหน่องครับนี่นะครับ เป็นการดีดพิณลายลำเพลินโบราณครับ เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนผู้ใดสิเอาไปแตก จั่งใดหรือสิเอาลายใดมาใส่ก็สามารถที่จะ เล่นได้นะครับมันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับ ถ้าเทคนิคผู้ใดอยากได้ลายที่มันแบบ เพิ่มลูกเล่นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเป็นเบื้องต้นนะครับเด้ออันก็สำหรับผู้ที่รู้แล้วก็ ขอกราบขออภัยนะครับผู้ใดที่ <coughs> ผู้เพิ่นที่เก่งแล้วนะครับเฮาก็ นะครับก็ต้อง ถือว่าเพิ่นเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ที่เก่งๆแล้วนะครับเฮาก็บ่ได้สิไปนั่นเพิ่นดอกนะครับแต่ว่าอันนี้คือเทคนิคที่เอามาสอนนะครับ ให้ น้องๆเยาวชนหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ที่สามารถที่อยากจะ ดีดเป็นในเบื้องต้นนะครับเด้อนะครับเอามาฝากเอามา สอนนะครับ เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับ นะครับ ต้องตั้งสายให้มันได้เป็น สาย2กับสาย3เสียงเดียวกันครับเสียงลา ลาลามีลาลามี ลาลามี นะครับลาลามี นะครับตะกี้สายพิณนี่นะครับมันจะเป็นสายคู่นี่ครับ เคยดีดนะครับเป็นสายคู่นะครับมี4สายแต่ว่าสายหนึ่งนี่นะครับ เข่งเสียงเดียวกันนะครับเสียงมีทั้ง2เสียง แล้วก็เสียงล่ากับทั้ง2เสียง นะครับ ก็เพื่อว่าให้มันกล่อมกันขึ้นนะครับเสียงซอยกันขึ้นนะครับมันก็ฟังแล้วมันก็สิม่วนนะครับไปอีกรูปแบบนึงนะครับมันก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะก็บ่ว่ากันนะครับผู้ใดบางผู้ลางคนนะครับถือว่าอาจารย์บางอาจารย์ก็มันก็สิมักแบบนี้นะครับ ส่วน ถ้าว่าเวลาดีดพิณนะครับ3สายกับ2สายนี่ครับอันไหนมันดีดง่ายนะครับเล่นง่ายกว่ากันนะครับก็2สายก็สิว่าก็สิ ดีอีกแบบนึงครับถ้า3สายก็สิดีอีกแบบนึง นะครับ นั่นแหละคือข้อแตกต่างนะครับ ฉะนั้นนะครับมื้อนี้ก็เอาลายพิณนะครับโบราณมาฝากนะครับฝากพี่ตอนน้องนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ครับ นี่ครับโด เอา เอานี่แหละครับ <laughs> การสิผิดพลาดไปแน่นะครับก็ขอกราบขออภัยนะครับขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อนะครับถ้าเกิดว่าเว้าผิดนะครับหรือว่าบ่ถูกจั่งใดนะครับก็เป็นถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งกันและกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับช่องครูหน่องอินดี้นะครับ เป็นเทคนิคการดีดพิณนะครับ ลายลำเพลินโบราณนะครับ ครับง่ายๆ สบายๆสไตล์ครูหน่องนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ